สวัสดีค่ะครูติ๋วสาวบ้านนาค่ะ วันนี้นะคะก็เตรียมผักไปขายค่ะ นี่ มัดใบกะเพรานะคะ แล้วก็ มัด ผักตำลึง ตำลึงยอดอ่อนๆกันเลยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามามัดใบกะเพรากันค่ะทุกคน อันนี้น่าจะได้อีกสองมัด เตรียมผักไปขายที่ตลาดกันนะคะ นี่ก็วันเสาร์นะ นี่ค่ะ มัดใหญ่ๆกันไปเลย อืมโอเค อยู่ทุกคนนะคะ มังคุดกับบุญรอดก็กินข้าว โอ้ มังคุดก็ได้ ตึงยาวไปนะคะ ดึงมานิดนึง ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็มัดค่ะ นี่ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ได้กะเพราสามมัดนะคะ นี่รวม ผักนี่ด้วยนะคะ เหลือ จาก ทดสอบจากนี้ ค่ะค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่น้ำนิดนึงให้มันชุ่มๆ ให้มันชุ่มๆ นี่ค่ะ แล้วก็หาถุงใส่ค่ะทุกคน ถ้าผักของเราก็จะใส่ถุงนะคะ ลงตลาดกันนะคะ อันนี้เป็นตำลึง อันนี้เป็นใบกะเพรานะคะ ใส่ถุงไปเลยก็ได้ อืม เรียบร้อยค่ะ พร้อมไปขายกันค่ะ ไปกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหมกหน่อไม้ค่ะทุกคน นี่ หมกละสิบบาทนะคะ เราก็จะเอาไปขายเหมือนกันค่ะ ใส่หม้อนี้ว่าจะได้เก็บความร้อน เดี๋ยวเราจะทำความสะอาด โต๊ะก่อน นี่นะคะก็คืองานในวันเสาร์อาทิตย์ของเรา นะคะเราก็ต้อง หาตังค์ หารายได้เสริมนะคะ หาอะไรทำ เรียบร้อยค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้การรับชมแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ